คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ เช้าวันต่อมา ณ หอพัก The Surrender
ขอบคุณพี่ดินมากๆนะครับ ที่มาส่งฟ้า
ทันทีที่สายฟ้าก้าวขาลงจากบิ๊กไบค์คันสวยของดิน สายฟ้าก็ถอดหมวกกันน็อกออก แล้วยื่นคืนให้กับดิน พร้อมกับยิ้มสดใส แถมยังมียกมือไหว้ขอบคุณดินอีกด้วย
เฮ้ย ไหว้พี่ทำไมครับ
ดินเองที่ตอนนี้นั่งรออยู่บนรถในชุดช็อปวิศวะ พูดออกมาด้วยรอยยิ้มที่โคตรจะมีความสุข เมื่อเช้าเขาตื่นตั้งแต่ตี 5รีบอาบน้ำแต่งตัวหล่อแต่เช้า เพื่อที่จะเตรียมตัวมาส่งสายฟ้า แถมวันนี้ดินมีเรียนบ่ายโมง แต่กลับใส่เสื้อช็อปรอแต่เช้า เพราะเขาตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะเดินหน้าจีบสายฟ้าแบบเต็มกำลัง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ก็ไหว้ขอบคุณพี่ดินที่มาส่งฟ้าไงครับ แถมเมื่อคืนก็ให้ฟ้าค้างด้วยอีกอ่ะ อ๋อ แล้วก็ให้ฟ้านอนหนุนแขนพี่ด้วย <laughs> ฟ้าหลับไม่รู้เรื่องเลยครับ
สายฟ้ายิ้มตอบดินด้วยความใสซื่อ เขาน่ารักเอามากๆ น่ารักจนดิน แทบอยากจะดึงมาหอมแก้มให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
ไม่เป็นไรเลยครับ พี่สิที่ต้องขอบคุณฟ้า ที่เมื่อวานช่วยชีวิตพี่เอาไว้อะ พี่ขอบคุณมากนะครับ ฟ้าเต็มใจครับ งั้นฟ้าขอตัวขึ้นห้องไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดไปมหาลัยก่อนนะครับ ส่วนชุดคุณพี่ดินที่ฟ้าใส่อยู่อะถ้าฟ้าซักเสร็จแล้ว ฟ้าจะรีบเอากลับไปคืนนะครับ ฟ้าขอบคุณคุณพี่ดินอีกรอบนะครับ ฟ้าลาแล้วนะครับ
สายฟ้ายิ้มลาดินแล้วกลับหันหลังจะเดินเข้าหอไป แต่เดินไปแค่ไม่กี่ก้าวก็ต้องหันหลังกลับมาเมื่อเสียงของดินเรียกเขาเอาไว้
ฟ้า เดี๋ยวก่อนครับ ครับ พี่ พี่ขอ add ไลน์ กับขอเบอร์ฟ้าไว้ได้ไหมครับไลน์กับเบอร์มือถือฟ้าเหรอครับ ครับ พี่จะขอไว้ติดต่อฟ้าเวลา
ดินเลิกลากคิดคำพูดไม่ออก บอกไม่ถูก ไม่รู้จะบอกเหตุผลที่เขาขอเบอร์ขอไลน์กับสายฟ้าออกมาว่ายังไงดี
เวลาที่ฟ้าจะเอาชุดไปคืนคุณพี่ดินใช่ไหมครับ
สายฟ้ายิ้มสดใส พูดกับดินด้วยความซื่อเช่นเคย ดินตอนนี้ใจเหลวเป็นน้ำ ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับความน่ารักและความซื่อของสายฟ้า
ใช่แล้วครับ
ดินรีบพูดตอบสายฟ้าด้วยอาการที่โคตรจะดีอกดีใจแบบออกนอกหน้า
ได้เลยครับ เอามือถือพี่ดินมาสิครับ นี่ครับ
ดินรีบส่งมือถือของเขาให้กับสายฟ้าอย่างไวด้วยมือที่สั่นๆเพราะตื่นเต้นและดีใจแบบสุดๆ
เรียบร้อยครับนี่เบอร์ฟ้านะครับ ส่วนไลน์คุณพี่ดินก็ใช้เบอร์ฟ้าเพิ่มเพื่อนจาก ID เบอร์นี้เลยนะครับขอบคุณนะครับฟ้ายินดีครับถ้าไม่มีอะไรแล้วฟ้าขอตัวก่อนนะครับครับผม
สายฟ้าไม่ได้พูดตอบอะไรดินอีกร่างสูงยืนนิ่งยิ้มให้ดินแล้วโบกมือลาดินด้วยความน่ารักก่อนจะกลับหลังหันเดินหายเข้าไปในหอทันทีที่เข้ามาในห้องของตัวเองนั้นสายฟ้าก็รีบเอามือถือของเขาที่แบตหมดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็รีบชาร์จแบตแล้วรีบเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าทำธุระส่วนตัวเสร็จสายฟ้าก็เดินมาหน้ากระจกฉีดน้ำหอมราคาแพงกลิ่นประจำตัวที่เขาใช้มาตลอดพรมตามร่างกายเสร็จก็เปิดตู้เสื้อผ้าหยิบชุดนักศึกษาที่รีดเอาไว้เรียบร้อยแล้วออกมาใส่ตอนนี้ภาพในกระจกของสายฟ้าโคตรจะดูดีเขาหล่อมากๆหล่อแบบหนุ่มเอเชียแท้ๆยิ่งร่างสูงเจ้าของความสูงถึง183เซนติเมตรอยู่ในเสื้อนักศึกษาสีขาวสะอาดผูกเนคไทเรียบร้อย พร้อมกับกางเกงสแล็กเนื้อผ้าดีที่สมส่วนกับผู้ใส่ไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาหรือมองมุมไหนองศาไหนสายฟ้าก็หล่อเป๊ะไม่มีที่ติ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเขาก็ยิ้มให้กับตัวเองในกระจกนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกมีความสุขแบบสุดๆเขารู้สึกนึกถึงความเป็นอิสระและรู้สึกถึงความมีเสรีภาพในการใช้ชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดเวลาที่เขามองตัวเองในกระจกเขาไม่เคยเห็นรอยยิ้มสดใสแบบนี้ของตัวเองเลยสักครั้งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนอยู่ที่จีนเขายิ้มครั้งล่าสุดตอนไหน
วันนี้วันที่2ของการเป็นนักศึกษา สู้ๆ
สายฟ้ายิ้มและพูดให้กำลังใจตัวเองในกระจกก่อนจะเดินมาหากระเป๋าสะพายของตัวเองแต่ก็หาไม่เจอและก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ากระเป๋าสะพายของเขานั้นอยู่ในรถของลุงชัยสายฟ้ามองหากระเป๋าที่พอจะใส่ไปเรียนได้ภายในห้องก็เหลือบไปเห็นกระเป๋าผ้ารักโลกที่ได้มาจากท็อปมาร์เก็ตเมื่อหลายวันก่อนเขายิ้มแล้วหยิบกระเป๋าผ้าใบนั้นขึ้นมาพร้อมกับเก็บของใส่กระเป๋าเสร็จก็เดินถอดสายชาร์จที่ชาร์จมือถือค้างเอาไว้แล้วกดเปิดเครื่อง ทันทีที่เครื่องมือถือติดยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเบอร์ลุงชัยเบอร์ใหม่ที่เขาเมมเอาไว้ก่อนที่ลุงชัยจะไปรับแม่ของเขาที่สนามบินก็โทรเข้ามาสายฟ้ารีบกดรับทันที จากนั้นพอกดรับแล้วลุงชัยก็พ่นคำถามออกมารัวๆด้วยความเป็นห่วงความปลอดภัยของสายฟ้าแต่พอได้ยินน้ำเสียงสดใสแล้วรู้ว่าสายฟ้าปลอดภัยดีและอาการเป็นหวัดก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานลุงชัยจึงถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกโล่งใจ
ก่อนจะวางสายลุงชัยบอกกับสายฟ้าว่าวันนี้ตอนเลิกเรียนลุงชัยไม่ได้มารับ เพราะต้องขับรถพาแม่ของสายฟ้าไปทำธุระแต่จะส่งคนมารับแทนแต่สายฟ้าก็ปฏิเสธว่าไม่ต้องส่งใครมารับเพราะเขาจะกลับเองมหาลัยกับหอนั้นไม่ได้อยู่ไกลกันมากนักลุงชัยเองก็อีดออดในตอนแรกแต่ยอมทำตามคำขอของสายฟ้า
ถ้างั้นเจอกันตอนเย็นพร้อมกับคุณหญิงเลยนะครับคุณหนู
ได้ครับคุณลุง
คุณหนูดูแลตัวเองดีๆนะครับ หากมีอะไรไม่ชอบมาพากล หรือมีใครมารังแกคุณหนู ให้รีบโทรหาผมทันทีเลยนะครับ
ได้ครับคุณลุงคุณลุงไม่ต้องห่วงฟ้านะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะฟ้าขอตัวไปเรียนก่อนนะครับ ฟ้ากล่าวว่าวันนี้จะลองไปทานอาหารเช้าข้างทางดูต้องสนุกสุดๆแน่ๆเลยครับ ฟ้าอยากทำแบบนี้มานานแล้วอ่ะ
ครับคุณหนู Have a nice day นะครับ นายชัย นายชัยอยู่ไหนเนี่ย ครับคุณหญิง ผมอยู่นี่ครับ คุณหนูครับนายหญิงเรียกผมแล้วอ่ะ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามีเรื่องด่วนอะไร ให้คุณหนูรีบโทรหาผมทันทีเลยนะครับ
รับทราบครับผม Have a nice day นะครับ สายฟ้าพูดเสร็จก็วางสายลุงชัยร่างสูงหล่อในชุดนักศึกษาก็ยิ้มออกมาก่อนจะเก็บมือถือใส่กระเป๋าผ้าเสียงแจ้งเตือนของไลน์ก็ดังขึ้นมารัวๆสายฟ้ายิ้มเมื่อกดเข้าไปดูที่ไลน์ก็มีการแจ้งเตือนจากกลุ่มไลน์ของเพื่อนใหม่ของสายฟ้าทั้งนั้นร่างสูงมองความเรียบร้อยภายในห้องก่อนจะปิดไฟแล้วเดินออกมาจากห้องพร้อมกับล็อกกุญแจห้องอย่างดีก่อนจะเดินลงมาจากหอด้วยรอยยิ้มมือเรียวกดหน้าจอมือถือพิมพ์ตอบเพื่อนๆว่าที่เขาหายเงียบไปตั้งแต่เมื่อคืนเพราะแบตหมด ทันทีที่สายฟ้าพิมพ์ตอบเพื่อนในกรุ๊ปไลน์และขึ้นว่ามีคนอ่านแล้ว3คนไลน์ของบอสเพื่อนสายฟ้าคนที่พาเขาเต้นไก่ย่างก็โทรเข้ามาทันทีทันใดสายฟ้าจึงรีบกดรับสวัสดีครับคุณบอส
ฟ้า โอ้ ใจแม่มาใจแม่มง นี่ อีบอส เป็นไงบ้างวะ ฟ้ารับเปล่า
และทันทีที่ได้ยินเสียงบอสถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกที่ได้ยินเสียงของสายฟ้าเสียงเฟย์เพื่อนสาวของบอสก็แทรกขึ้นมา
ใช่ใช่ฟ้ารับสายไหมอ่ะ แกเปิดลำโพงสิ
เสียงนิ้งเองก็ดังลอดออกมาให้สายฟ้าได้ยิน
เออ พวกแกนี่ก็เร่งฉันจริง
เสียงบอสพูดกับเพื่อนของเขาก่อนจะกดเปิดลำโพงให้เฟย์และนิ้งได้ยินด้วย
ฟ้า ฟ้าได้ยินเราเปล่า ฮัลโหล
เสียงบอสพูดถามสายฟ้า ได้ยินครับคุณบอส ได้ยินเสียงคุณเฟย์กับคุณนิ้งด้วยครับ
โอ้ เราก็โล่งอกไปที แบบนี้สิฟ้าตัวจริงเสียงจริง
นี่เป็นเสียงของนิ้งที่พูดออกมาอย่างโล่งอกโล่งใจอีกคน
ฮัลโหลฟ้า นี่เฟย์เองนะ นี่รู้ไหมว่าเมื่อคืนหลังจากที่เราพากันไปส่งฟ้าเสร็จอะพอกลับมาถึงบ้านฝนก็ตกหนัก แล้วตอนแรกใช่ปะเราก็นัดกันแล้วว่าถ้าใครไปถึงบ้านก็ให้ทักมารายงานตัวในกลุ่มไลน์ทุกคนก็อัปเดตกันหมด แต่ฟ้าเงียบไปเลย พวกเราก็ทักหาฟ้า ฟ้าไม่อ่านไม่ตอบเลย โทรหาก็ไม่รับ รู้ป่ะพวกเราเป็นห่วงแกมากนะเว้ย นี่ยิ่งทางลัดทางหออ่ะ ที่เราไปส่งแกยิ่งน่ากลัวอยู่ ใช่ฟ้า เมื่อคืนพวกเราอ่ะ ว่าจะขับรถตามมาดูแกแล้วนะเว้ย แต่ฝนแม่งก็ตกไม่หยุด อย่างกับฟ้าถล่มดินจะทลายอย่างนั้นแหละ พวกเราเลยออกมาหาแกที่หอไม่ได้อ่ะ
บอสพูดเสริมจากเฟย์ด้วยความรู้สึกที่เป็นห่วงสายฟ้าจริงๆ ถึงพวกเขาจะเพิ่งรู้จักกันกับสายฟ้า แต่ด้วยความจริงใจ ความใสซื่อ น่ารักสุภาพ และอ่อนโยนของสายฟ้า จึงทำให้กลุ่มของบอสทุกคนรักสายฟ้า และเป็นห่วงมากๆ ที่จู่ๆก็เงียบหายไปติดต่อไม่ได้
เราขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำให้เป็นห่วงอ่ะ พอดีแบตมือถือเราหมด เราเลย คุณพี่ดิน
สายฟ้าตาโตเมื่อในขณะที่กำลังเดินออกจากหอ และกำลังคุยสายกับเพื่อนๆอยู่นั้น ทันทีที่สายฟ้าเดินออกมาถึงหน้าหอ กลับเจอร่างสูงของดิน ยืนพิงรถบิ๊กไบค์อยู่ตรงจุดเดิมที่ขับรถมาส่งเขา แถมกำลังมองมาที่เขานิ่งๆด้วยสีหน้าที่ดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ จนสายฟ้าขมวดคิ้ว เพราะไม่เคยเห็นดินในโหมดหน้านิ่งแบบนี้มาก่อน
ฟ้า เมื่อกี้ฟ้าว่าไงนะ คุณพี่อะไรนะ
ขอโทษทีครับ พอดีฟ้าเจอคนที่เมื่อวานฟ้าช่วยเอาไว้นะครับ
คนที่ฟ้าช่วย ยังไงอ่ะ เราไม่เข้าใจ
คืออย่างนี้ครับ หลังจากที่คุณบอส คุณบอย คุณเฟย์แล้วก็คุณนิ้งมาส่งฟ้าเสร็จ แล้วฟ้าก็กำลังเดินลัดไปทางตรงที่คุณบอสบอกว่ามันน่ากลัว ฟ้าก็เจอคุณพี่เขานอนสลบอยู่ตรงนั้นนะครับ คุณพี่เขาบาดเจ็บด้วยนะครับ
ว้ายตายจริง แล้วยังไงต่ออ่ะ
เสียงบอสพูดดังออกมาจากลำโพงมือถือ แล้วถามสายฟ้าต่อว่าเกิดอะไรขึ้น สายฟ้าจึงเล่ารายละเอียดทั้งหมดของเมื่อคืนให้บอสฟัง แต่เล่าไปได้แค่ครึ่งทาง ตอนพาไปส่งโรงพยาบาล ยังไม่ทันจะเล่าถึงตอนที่ดิน พาเขาไปหลบฝนที่ห้อง และนอนค้างกับดิน ดินก็เดินเข้ามาหาสายฟ้าด้วยท่าทีนิ่งๆ และท่าทางแบบนี้ของดินนั้นมันทำให้สายฟ้ากลัว
คุณบอสครับ ฟ้าขอเล่าต่อตอนอยู่มอได้ไหมครับ
ได้สิ พวกเรารู้ว่าฟ้าปลอดภัยดี เราก็สบายใจแล้ว
ตอนนี้ผมอยู่หอกำลังจะเรียกแท็กซี่ไปมอครับ แล้วคุณนิ้งคุณเฟย์คุณบอสคุณบอยอยู่ไหนครับ
นี่เพิ่ง7 โมงเอง ตอนนี้พวกเราอ่ะ อยู่บ้านไอ้บอยเนี่ย รายนั้นตื่นสายประจำ นี่มันก็กำลังจะอาบน้ำแต่งตัวอยู่อะ รอมันแต่งตัวเสร็จก็จะไปมอละ ถ้างั้นก็เจอกันที่มอเลยเนาะสายฟ้า ฟ้าถึงคณะแล้วอะไลน์บอกพวกเราด้วยนะโอเคเปล่า
ได้ครับ ฟ้าขอโทษทุกคนอีกครั้งนะครับ
จ้าไม่เป็นไรแต่คราวหน้าอย่าหายไปแบบนี้อีกนะแล้วเจอกันที่มอ อ๋อ ถึงมอแล้วอ่ะอย่าลืมทักบอกพวกเราด้วยล่ะ
ได้ครับ
สายฟ้ายิ้มตอบเพื่อนของเขาก่อนจะวางสายไปทันทีที่วางสายเรียบร้อยสายฟ้าก็เพิ่งจะนึกได้ว่าเมื่อกี้ดินเดินเข้ามาหาเขาสายฟ้าจึงเงยหน้ามองตรงหน้าแล้วเขาก็ต้องสะดุ้ง
คุณพี่ฟ้า คุยกับแฟนเหรอครับ
เสียงเย็นๆแข็งๆของดินพูดออกมาพร้อมกับด้วยสีหน้านิ่งๆไม่ยิ้มเหมือนทุกทีทำให้สายฟ้าแปลกใจว่าดินเป็นอะไรแต่พอได้ยินประโยคคำถามของดินสายฟ้าก็ต้องยิ้มกว้างออกมาก่อนจะรีบตอบดินออกไปว่า
แฟนที่ไหนกันนะครับฟ้าไม่เคยมีหรอก คุณบอสเพื่อนของฟ้าโทรมาครับ นี่ครับถ้าไม่เชื่อคุณพี่ดินก็ดูมือถือฟ้าก็ได้
สายฟ้าปลดล็อกหน้าจอมือถือแล้วกดเข้าแชทไลน์กลุ่มของเขากับเพื่อนใหม่ยื่นให้ดินดูทันทีที่ดินมองที่หน้าจอมือถือของสายฟ้าก็เห็นแชทไลน์ของเพื่อนๆสายฟ้าที่ทักมายาวเหยียดว่าสายฟ้าหายไปไหนเป็นยังไงปลอดภัยดีอยู่ไหมและแชทล่าสุดเป็นชื่อไลน์ของบอสซัมงำงำงึมงึมอุ๋งอุ๋งอิงอิง ซึ่งรูปโปรไฟล์ไลน์เป็นรูปที่เขาฉีกขา180องศาตอนนำเต้นไก่ย่างเมื่อวานและดินก็จำบอสได้ว่าคนคนนี้แหละคนคนที่นำสายฟ้าเต้นในไลฟ์สดเมื่อวานจริงๆดินยิ้มออกมาอัตโนมัติเขาโคตรจะอบอุ่นหัวใจกับสิ่งที่สายฟ้าพูดตอบเขายิ่งสายฟ้าน่ารักแบบนี้เขายิ่งไม่อาจจะไปไหนได้จริงๆดินตอนนี้ยิ่งกว่าคนโดนของเขาตกหลุมรักสายฟ้าเขาอย่างจังแบบถอนตัวไม่ขึ้น เมื่อกี้แค่สายฟ้ายิ้มคุยโทรศัพท์เดินออกมาจากหอหัวใจของดินก็ชาหึงออกนอกหน้าทั้งที่เขายังไม่ทันจะได้น้องมาเป็นแฟนเลยแต่ความรู้สึกมันก็ไปของมันเองยิ่งตอนนี้พอได้ยินสายฟ้าบอกว่าไม่เคยมีแฟนและยังน่ารักยื่นมือถือมาให้เขาดูโดยที่ไม่ต้องขอและไม่เคยจะปกปิดอะไร เขาก็ยิ่งอยากจะขอสายฟ้าเป็นแฟนในวันนี้ตอนนี้เลยด้วยซ้ำ
เย่คุณพี่ดินยิ้มแล้ว เชื่อยังครับว่าฟ้าไม่ได้คุยกับแฟนแต่คุยกับเพื่อนเชื่อแล้วครับ พี่ขอบคุณนะขอบคุณฟ้าเรื่องอะไรครับ ก็ขอบคุณที่ฟ้ายังไม่มีแฟนไง พี่ก็ไม่มีนะ โคตรโสดเลย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และพี่ๆนักอ่านคนไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของนิยายเรื่องเพียงจำนนฟ้าดิน ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆ อีกมากมายด้วยนะครับ นิยายเสียงที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ คงหนีไม่พ้นเรื่อง เพียงจำนนฟ้าดิน ที่เหล่าแฟนๆนักอ่านทุกท่าน ต่างให้ความสนใจมากที่สุด และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่นิยายเรื่องเพียงจำนนฟ้าดินเล่มหนึ่ง จะกลับมาให้จับจองเป็นเจ้าของอีกครั้ง สั่งจองได้ที่แฟนเพจ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางคือ เว็บไซต์ใหม่ของเรา สามารถสั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด และยังสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชัน MEB ที่เป็นคลังหนังสือออนไลน์ เก็บไว้อ่านได้ทุกที่ทุกเวลา